สันดานดูไฟดับทั้งวงเลยอุ้ยทำไมมัวมัวไฟดับทั้ง foodtruck ทั้งวงเลยเพราะว่า Nokeang ไปเช็ดเตาแล้วเตามันจะ สายมันจะพังอยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็เลยจะขึ้นมาไอทำไอคัทเอาท์ แล้วก็เลยถามเล็กว่าเล็ก ถ้าไฟดูดทำไง เล็กก็เลยบอกว่าถีบโอเคงั้นตัวเองไปเอาคัทเอาท์ขึ้นพี่รอถีบ บอกพี่นั่นแหละ แล้วยังไฟยังไม่ดูดหรอกมันจะถีบแล้ว
เรา
เออ อันไม่ใช่ไม่ใช่อันใหญ่เดี๋ยวไปออกไปข้างนอกไปดูตัวไอ้ตู้ไฟ
อันนี้ไหม So many ways you can drive.
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
<laughs>
<laughs> นักท่องเที่ยวฝรั่งเศส
French.
Okay.
ฝรั่งเศส จะไปลูฟูเตน
You can show me the map.
เขียนว่า
Show me the map.
ไอ Hurtigbåt
Putty.
ไอลูฟูไอเขียนว่า ไอ้นั่นน่ะเขาถามว่าคุยภาษาฝรั่งเศสได้ไหมบอกไม่ได้ภาษาอังกฤษ
I can write to you.
เนี่ยเขียนจากนี่ไป map มาเล็ก เขียนว่า
Par où je dois passer pour aller prendre le bac au Lofoten, s'il vous plaît?
แล้วให้เขาไปตามไม้นั้นเขาอะ
It's Google Map.
Oui,
Google Map.
oui.
อืม อุ๊ยเหรอ
Non, c'est pas ça.
I know it.
No, Norvégien? You?
Oh, no, okay.
ยะ
Do you have Google Map? Google Map.
Google Map,
Yeah.
เนี่ย
yes.
Go to Google Map.
เขาไม่ได้ภาษาอังกฤษแต่เขาได้ภาษาฝรั่งเศสโอ้ไม่ได้ไปเรียนภาษาฝรั่งเศสนะเนาะ
I can.
อืม
Sorry. I have to
อืม
let's see.
เขียนไปว่าไอ้ Hurtigruta båt น่ะ มันขึ้นที่เดียวกัน ไม่งั้นก็มันชื่ออะไรนะถนนน่ะตรงนั้นน่ะ
And drive straight.
เอาทุกภาษา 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 เอาทุกภาษา
Drive this way.
ภาษา ใบ้ก็มาภาษามือก็
I go to the right. Yeah.
มา
And straight in the city, and you can find in the Google Map.
อืม
Ok, thank you.
Thank you.
Merci beaucoup.
Beaucoup.
Okay.
Beaucoup, French.
คาเดบิตี
Merci, merci.
Merci.
Thank you.
Merci.
Merci ยะ Merci ยะ Merci Merci ยะ thank you ยะเออ Merci นะขอบคุณเห็นเยไหมเยไหมเยไหมเอฝรั่งเศสพูดอยู่ไหมไทยฝรั่งเศส
<laughs>
Merci Merci madame นะเออ <laughs> มาทุกภาษาเลยนะตอนนี้
มายังไงวะ
อยู่ตรงนี้เมื่อเช้าก็มีลูกค้ารัสเซียหรือโปแลนด์เล็ก
น่าจะโปแลนด์
นั่นก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษโอ้ยได้คนได้ก็ได้หน่อยนึงอีกคนไม่ได้เลย ก็สั่งอาหาร ก็จะบ่อยนะ ที่ลูกค้าแอมมีเยอรมันและฝรั่งเศสที่ไม่ได้ภาษาแล้วมาถามอะว่าจะไปเรือน่ะไปยังไง <laughs> ช่วยเขาไป
สายสาย
โอ้มาเที่ยวมาเที่ยวเพราะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว
เที่ยวมันอังกฤษไม่ได้
เออ โอ้ยเดี๋ยวนี้นะพูดอังกฤษไม่ได้นะ คนนอต รุ่นใหม่เขาไปเรียนภาษาฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสสเปน
ฝรั่งเศสสเปน
ใช่ ก็เลยเขาก็เลยมาแบบไม่กลัว และมันมีอินเทอร์เน็ตมี Google Map ก็ไปทั่วเลยแหละเดี๋ยวนี้ อ้าวลงออกไปทำไมตรงนู้นมันออกไปไม่ได้ โอ้ยดีนะมันไปเสียดายนั่นไปสอยเอาต้นไม้ซะหน่อยนึงน่ะ ลุงนั่นลุงไปเกี่ยวต้นไม้แล้ว
ป้าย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 
<laughs> ไปอีกมันไปไม่ได้ลุง
แกไม่รู้นะ
โอ้ย
มันไม่ใช่น้อยๆแต่แกผ่านไปได้ถือว่าเก่งนะรถคันเริ่มเลย
โน่แล้วค่ะมัน โน่ แกน่าจะไป วิ่งฝั่งขวาแกไปวิ่งฝั่งซ้ายอ่ะกลับขึ้นมาลุงอ่ะ <laughs> โอ้ยลุ้น มันออกไม่ได้ดีนะมันเมื่อก่อนมันเป็นคันเมื่อก่อนมันเป็นไอ้นั่นขึ้นมาเลยแต่เดี๋ยวนี้เขาไปเอาออก เนาะไฟดับกับเล็ก แล้ว <laughs> ทำไมดับ <laughs> เงียงก็เลยล้อไอ้บอกเล็ก ถ้า ไฟดูดทำไงเล็กบอกต้องทีบโอเค งั้นเล็กไปยืนนะ ไปยืนไอ้ทำคัทเอาท์ตรงนั้นนะถ้าไฟดูดแล้วพี่ถีบเล็กบอกเอองั้นพี่ดีกว่าเล็กถนัดถีบเล็กไม่ถนัดไอ้นั่นก็เลย <laughs> หัวเราะกันเล็กบอกว่าไม่ต้องรอให้ดูดหรอกพี่เดี๋ยวเล็กถีบเอง <laughs> ถีบก่อนพูดกันกับเล็กอ่ะถ้าอยู่ด้วยกันก็จะตลกแล้วว่าเมื่อวานที่ไฟดับเพราะว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเตาเนี้ย เตาพวกนี้นะคะน้องยังใช้มาตั้งแต่บางตัวตั้งแต่เปิดร้านคือจะ6 ปีแล้วที่ใช้มาแล้วทีนี้พอเวลาเราวางที่จริงเขาให้ยัดสายเข้าไปตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นอย่างนี้ <laughs> เลอะมากเลยเพราะว่าจะไปทิ้งละ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วทีนี้ น้องเก่งไปเช็ดเขา นะคะ พอเราวางแล้วเราวางแบบม้วนไปม้วนมางอไปงอมา เสร็จแล้วไอตัวไอเนี้ย ตัวเนี้ยเขาก็แตก ไอเขาเรียกอะไรยางเขาก็แตกยางเขาก็พังพอยางเขาแตกเขาพังปุ๊บก็จะเห็นสายไฟสีเขียวสีเหลืองลวดทองเหลืองก็จะเห็นลวดทองเหลืองข้างในแล้วน้องเก่งก็ เอาผ้าไปเช็ดไปโดนเขาพอไปโดนเขาปุ๊บ ไฟก็ตัดเลยจ้ะ พอไฟตัดก็คือ ก็ดับทั้ง foodtruck เลยน้องเก่งก็ต้องไปตัวนั้นน่ะ ตัวตู้อ่ะ ต้องไปเอา คัทเอาท์ขึ้นในตู้อ่ะให้หมดเลย ไฟถึงจะมา <laughs> ทำไมน้องเก่งใช้เตาไฟฟ้า เพราะว่า มันง่าย เป็น มันเคลื่อนย้ายง่ายแล้วมันไม่ใหญ่ไม่เทอะทะ และเวลาเราใช้ก็คือ พังก็ทิ้งราคา699โครนพังก็ทิ้งเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้ว น้องเก่งไม่ค่อยได้ไปตามงานถ้าไปตามงานก็จะมีตัวแก๊สไว้สำรอง เพราะว่า ไปตามงานบางทีไฟไม่พอแต่ทีนี้น้องเก่งเลิกไปตามงานแล้ว เมื่อก่อนไปจะลาก foodtruck ไปแต่ถ้าตอนนี้มีงานก็จะเอาเตาไฟฟ้านี่แหละไปแต่ว่าบอกเขาว่าไฟฉันขนาดเท่านี้เท่านี้นะต้องหาไฟให้พอก็เลย ไม่ใช้เตาแก๊สและไม่เคยใช้และไม่เคยคิดจะใช้เตาแก๊สเลย ใช้แต่เตาไฟฟ้าเพราะที่บ้านก็ใช้เตาไฟฟ้าคือถนัดมากกว่าเตาไฟฟ้า ไม่ถนัดเตาแก๊สเพราะ Nokeang ไม่ชอบกลิ่นแก๊ส กลิ่นของเขาคือแบบเวียนหัวอะไรเงี้ยก็เลยใช้ตัวนี้พกพาสะดวกง่ายแล้วมันไอตัวนี้ตัวเก่านะใหญ่แต่มีตัวใหม่ ตัวใหม่เดี๋ยวเง่งให้ดู รุ่นใหม่ฟังก์ชันการใช้งานเท่ากันแต่เล็กกว่ากัน ให้ดู <laughs> ไม่ได้รีวิวไม่ได้ขายเตานะโอ้ยหนัก <laughs> นี่ เขาเล็กกว่ากันเยอะเลยแล้วก็ไม่กินพื้นที่ ก็พกพาสะดวกมีหู ด้วยจ้ะ มีหูนี่เลยนี่ <laughs> สายก็ไม่ค่อยไม่ยาวน่าจะเมตร หนึ่ง เมตรหนึ่ง ก็เลยมันง่ายมันสะดวกดีพกพาสะดวก ทุกตัวจะมีหู ที่จริงอ่ะเราต้องสอดไอ้นี้เข้าไป เก็บมันแต่ทีนี้ยังไม่ได้สอดเข้าไป นี่แหละ โอเค วันนี้ก็มาคุยเรื่องเตาเฉยๆแล้ว Nokeang กลับเมืองไทย Nokeang จะถือหม้อมา หม้อที่นี่ใช้ไม่ดีเลย เดี๋ยวก็หูหลุดแล้วก็ไอตัวข้างในอ่ะ ไอตัวข้างตัวเคลือบข้างในอ่ะบางบางอันนี้ข้าวเหลือนะ Nokeang ก็ถือไปกินที่บ้านบางบางตัวเคลือบอ่ะบางมากเลย แล้วข้าวก็ติดก้นหม้อสุดๆแล้วไอตัวหม้อก็แบบไม่ทนทานบางมากเลยถ้าหม้อหุงข้าวต้องแบบต้องชาร์ปอย่างเดียวเดี๋ยว Nokeang ไปไทยอีก2 อาทิตย์ Nokeang ก็จะ ขนกลับมาเพราะว่าเวลาที่มี catering คือมันง่ายอ่ะหุงใส่หม้อแล้วให้เขาเอาไปหุงใส่หม้อให้เขาเอาไปแล้วเขาก็เอาหม้อคืนมาเดี๋ยว วันพุธนี้ Nokeang มี catering อยู่12คนแล้วก็อาทิตย์หน้าอีก16คน วันหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งก่อนกลับ50คน ถ้า Nokeang ไม่ยุ่งนะ Nokeang จะถ่ายให้ดูโอเค แล้วเจอกันใหม่ตอนนี้อุ้ยน้ำมันวันนี้วันอะไรวันนี้ <laughs> ทำงานจะลืมวันลืมคืนแล้ววันนี้วันจันทร์ที่5น้ำมัน 17.99 ดีเซล ลงนะเมื่อเช้ายัง18แล้วก็เบนซิน 95 22 93 โครน เงินไม่เป็นราคาตอนนี้เรื่องไปไทยเรื่องก็คิดมากอยู่ แล้วเรื่องจะโอนเงินเข้าไป เงินเขาไปเก็บไว้ในธนาคารที่เมืองไทย ไม่ถือไปแลกดีกว่าปีนี้นะคะไม่ถือไปแลกดีกว่าโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย สงสารเขา ก็จะพยายาม ล้างเกือบทุกปี <laughs> คือเราเอาสไลด์มาขัดน่ะ เนี่ยขัดเขาก่อนกลับบ้าน ก็ไม่ค่อยได้ขัดเขาเท่าไหร่ เพราะต้องลากกลับบ้านลากกลับบ้านแล้วก็เอาไป ฉีดน้ำที่บ้านน่ะไม่งั้นก็คือตรงนี้ไม่มีน้ำก็เลยไม่ได้ฉีด ต้องลากเขากลับบ้านอย่างเดียว แล้วขี้นกนะ โอ้โหชอบขี้บนหลังคาเนาะเล็กเนาะ
เออมันเป็นโรคจิต
เยอะมาก มัน หรือเราโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ถ้ามองนะไอ้รังมันกับที่จอดรถเนี่ยมันก็มันห่างกันเยอะนะมันก็จะมาที่บนรถ
เยอะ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  นะ เยี่ยมเยี่ยม สามทุ่มจะครึ่งแล้ว ยังสว่างอยู่เลย ก็เช็ดเขาหน่อยเพราะว่า <laughs> เวลาลูกค้ามายืนตรงนี้เขาก็ไม่กล้ายืนใกล้เพราะว่ามันเปื้อนทั้งแบบ ขี้นกเปื้อนทั้งเศษดินเศษอะไรเงี้ยที่มันปลิวเข้ามาน่ะ <laughs> ก็เอี่ยมแล้วจ้ะ เอี่ยมได้แบบ ข้างหน้าน่ะ <laughs> เอี่ยมตรงนี้น่ะ แต่ว่าข้างบนบนนี่ก็ยังเช็ดไม่ถึง ไอ้ฝาตรงนี้ก็เราก็สามารถเช็ดข้างในได้เนี่ยยืนอยู่ข้างในก็เวลาเราก่อนจะเปิดอ่ะเราก็เช็ดได้
อันนี้ปิด foodtruck แล้วนะคะ แล้วน้องเง่งก็มีความคิดว่า โอเค เดี๋ยวน้องเง่งขับไป ตรงท่าเรือดีกว่าไปดูที่นักท่องเที่ยวที่มาถามตรงกลางวันน่ะ ที่คนฝรั่งเศสมาถามตรงกลางวันว่า เขาได้ไปรอตรงนั้นไหมเขาไปถูกไหม พอเสร็จจากปิดร้านแล้วน้องเง่งก็ขับเลยไปดู เพราะว่าเป็นทางผ่านกลับบ้านอยู่แล้ว ก็เห็นรถเขาจอดอยู่น้องเง่งก็เข้าไปทักเขานะ แล้วเขาก็ขอบคุณใหญ่เลยที่บอกให้ ที่กด
เอามาดูแกอีกนะ
ทางให้ค่ะ
<laughs> นี่แกมาต่อแถว แกมาต่อแถวเนี่ย <laughs> แกจะไปลูฟุตเนี่ยเขามาต่อแถวกัน <laughs> ฮัลโหล merci bye bye <laughs> นี่เขาจะไปลูฟุตเขาก็จะมาต่อท่าเรือตรงนี้แหละจ้ะน้องเก่งขับสวนเลนมานะเนี่ย มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย